ที่นี่ไม่มีขายจอยสติ๊ก ที่นี่ไม่มีขายเกม ที่นี่ไม่มีอะไรเลย แต่คลิปนี้ก็ยังมี สนับสนุนโดย หัวร้อนเกมมิ่งเกียร์ gaming gear ของแท้ราคาถูกต้องที่นี่เลย สวัสดีคุณผู้ฟังทุกคนคุณผู้ชมทุกท่านครับ อยู่กับรายการ wannabeFIFA ในช่วงของ wannabeReview กับผมมิสเตอร์จอนวันนี้ผมจะพาทุกท่านไปพบกับตำนานศูนย์หน้าชาวสวีเดนผู้มีทรงผมเป็นเอกลักษณ์ จะเป็นใครไปไม่ได้ครับ นอกจาก Henrik Larsson ลาสันเกิดเมื่อวันที่ 20 กันยายน ปี 1971 ที่เมืองเฮลซิงบอก ประเทศสวีเดน เขาคือสุดยอดตำนานกองหน้าทีมชาติสวีเดนโดยแท้ครับ ด้วยทรงผม dreadlock บวกกับลีลาการถล่มประตูอันเฉียบขาดทำให้ใครๆต่างก็ชอบเขากันทั้งนั้น และถึงแม้ว่าเขาจะค้าแข้งอยู่ในลีกสกอตแลนด์อย่างเซลติก แต่คอบอลทั่วโลกก็ได้รู้จักเขาเป็นอย่างดี โดยที่เขาโด่งดังสุดขีดเมื่อสมัยค้าแข้งอยู่กับสโมสรเซลติก และเมื่อในปี 2001 ลาสันได้สร้างปรากฏการณ์ยิงประตูถล่มทลายไปถึง 35 ประตูในลีกสูงของสกอตแลนด์ และถ้านับรวมทุกรายการที่เขายิงได้เขายิงไปถึง 53 ประตูทำให้เขาได้รับรางวัลดาวซัลโวรองเท้าทองคำของยุโรปไปครอบครองอย่างยอดเยี่ยม และถึงแม้ว่าจะมีเสียงค่อนขอดบ้างว่าที่เขายิงได้ประตูเยอะขนาดนั้นก็เพราะว่าลงเล่นในลีกสกอตแลนด์ที่มีมาตรฐานเกมลูกหนังที่ถือว่ายังอ่อนชั้นก็ตาม ลาสันได้ใช้เวลาอยู่เซลติกนานถึง 7 ปี และช่วยให้ทีมคว้าแชมป์ลีกสูงสุดมาครองได้ถึง 4 สมัย และในปี 2004 ความท้าทายใหม่กับบาร์เซโลนาหลังจากที่ลงรับใช้เซลติกมานานร่วม 7 ปี ลาสันก็ได้ย้ายออกไปหาความท้าทายใหม่ๆ ให้กับอาชีพการค้าแข้ง เพื่อพิสูจน์ว่าเขาไม่ได้เก่งแค่ในสกอตแลนด์เท่านั้น และแม้ว่าจะได้รับบาดเจ็บหนักจนแทบจะไม่ได้ลงสนามให้กับบาร์เซโลนาในฤดูกาล 2004 ถึง 2005 แต่เขาก็ยังได้รับความไว้วางใจจากทางสโมสร ที่จะเก็บเขาไว้ลงเล่นในฤดูกาลต่อมาคือ 2005 ถึง 2006 และผลงานของเขาก็ได้มีส่วนร่วมในการพาบาร์เซโลนาคว้าแชมป์ลาลิก้า 2 สมัย และแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอีก 1 สมัย ในการทำศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกร่วมกับบาร์เซโลนามีอยู่นัดหนึ่งที่เขาต้องร่วมกับบาร์เซโลนามาลงเตะกับเซลติกในสนามเซลติกพาร์ค และเขาก็ทำประตูทีมต้นสังกัดเก่าได้ด้วย แต่ก็ไม่อาจที่จะดีใจมากมายนัก โดยเขาก็ให้สัมภาษณ์หลังจากจบการแข่งขันนัดดังกล่าวว่า มันเป็นเรื่องยากสำหรับผมจริงๆ ที่จะดีใจหลังจากที่ยิงประตูได้ เพราะว่าผมมีช่วงเวลาที่ดีมากมายในการลงเล่นที่นี่มาก่อน ในฤดูกาลสุดท้ายกับบาร์เซโลนานั้น ลาสันได้ช่วยทีมคว้าแชมป์ลาลิก้าลีกมาครองได้เป็นสมัยที่ 2 ติดต่อกัน และที่สำคัญที่สุดคือการพาทีมคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมาครองได้ด้วยการเอาชนะอาร์เซนอลไป 2-1 โดยในนัดนั้นลาสันเป็นตัวสำรอง และบาร์ซ่าก็โดนอาร์เซนอลทำประตูขึ้นนำไปก่อน 1-0 ทั้งที่มีผู้เล่นมากกว่า จากการที่เยนเลมันนายทวารของอาร์เซนอลโดนใบแดงไล่ออกจากสนามไป แต่หลังจากที่แฟรงค์ไลกาดกุนซือของบาร์เซโลนาได้เปลี่ยนตัวลาสันลงสนามไป บาร์เซโลนาก็ได้พลิกสถานการณ์กลับมาชนะได้โดยที่ลาสันมีส่วนสำคัญอย่างยิ่ง เมื่อเขาได้จ่ายบอลอย่างเฉียบขาดให้กับซามูเอลเอโต้ยิงประตูตีเสมอได้ ก่อนที่จะจ่ายบอลให้กับชูเลโน่ที่เป็นตัวสำรองด้วยการยิงประตูชัยให้กับบาร์เซโลนาคว้าแชมป์ยุโรปสมัยที่ 2 มาครองได้ หลังจากจบการแข่งขันนัดนั้นเธียรี่องรี ดาวยิงคนสำคัญของอาร์เซนอลได้กล่าวชื่นชมลาสันว่า ผู้คนพากันพูดถึงแต่โรนัลดินโญ่ว่าเป็นนักเตะที่สำคัญในนัดนี้ แต่สำหรับผม Henrik Larsson ต่างหากที่โดดเด่น ผมเห็นลาสันทั้งสองครั้ง และเขาก็ได้เปลี่ยนแปลงเกมได้ทั้งสองครั้งที่ได้บอลเลยนะ ถึงแม้ว่าบางครั้งคุณอาจจะพูดถึงว่าโรนัลดินโญ่เอโต้เนี่ยแหละ the best สุดแล้ว แต่นักเตะที่สมควรได้รับการสรรเสริญในนัดนี้สำหรับผมก็คือลาสันแน่นอนเลย และพอเขาหมดสัญญากับบาร์เซโลนาในปี 2006 ลาสันก็ได้กลับไปค้าแข้งในทีมบ้านเกิดอย่างเฮลซิงบอกในสวีเดน แต่ด้วยความที่เขาอายุมากขึ้นและก็ไม่ได้แข็งแรงเหมือนอย่างวัยหนุ่ม ฟอร์มการเล่นก็ค่อยๆ drop ลงเรื่อยๆ จนต้นสังกัดต้องปล่อยออกมาให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยืมตัวในปี 2007 ซึ่งเป็นที่ที่เขาได้กลับมากระชุ่มกระชวยได้อีกครั้งหนึ่ง ถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงเวลาแค่สั้นๆ แต่ลาสันก็ทำประตูให้ปีศาจแดงไปทั้งสิ้น 3 ประตูจากการลงสนาม 11 นัด ซึ่งประตูแรกเกิดขึ้นในเกม FA คัพรอบ 3 ที่พบกับแอสตันวิลล่าณสนามโอลด์แทรฟฟอร์ด หลังจากนั้นลาสันก็ได้ยิงประตูแรกของเขาในเกมพรีเมียร์ชิพสำเร็จในนัดที่ถล่มวัตฟอร์ดไป 4-0 ก่อนที่จะมาทำประตูสุดท้ายในเกาะอังกฤษในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่เอาชนะลีด1-0 ในวันที่ 7 มีนาคมปี 2007 ครับ ต่อจากนั้นถึงแม้ว่าเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันกุนซือของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะพยายามขยายสัญญายืมตัว และก็โน้มน้าวให้ลาสันอยู่กับทีมต่อไป แต่ทว่าลาสันก็ได้ปฏิเสธในความหวังดีนั้น โดยให้เหตุผลว่าเขาได้สัญญาเป็นมั่นเป็นเหมาะกับครอบครัวและก็ต้นสังกัดเก่าที่แท้จริงว่าจะกลับไปที่สวีเดนในวันที่ 12 มีนาคมปี 2007 และเรื่องนี้ก็ได้เป็นเรื่องที่ลาสันได้ออกมาพูดภายหลังว่า เป็นเรื่องที่เขาเสียใจที่สุดในอาชีพการค้าแข้งที่ได้ปฏิเสธเซอร์เล็กไปในวันนั้นครับ ก่อนหน้านั้นลาสันเคยประกาศอำลาทีมชาติสวีเดนในปี 2006 ซึ่งในขณะนั้นเขามีอายุ 34 ปี อย่างไรก็ตามในวันที่ 13 พฤษภาคมปี 2008 ลาสันก็ได้ตัดสินใจกลับมารับใช้ชาติอีกครั้งในศึกฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปหรือว่ายูโร 2008 รวมประตูที่ลาสันทำได้ตลอดอาชีพค้าแข้งในสโมสรเล่นไป 576 นัด ยิงไปถึง 325 ประตู และสถิติในการทำประตูในทีมชาติเขาลงเล่นไป 106 นัด ทำประตูไปได้ 37 ประตู และนี่คือเรื่องราวที่อาจจะไม่ทั้งหมด แต่ก็หยิบยกมาเล่าให้ฟังก่อนที่จะไปดูรีวิวกันครับ ก็หากว่าถ้ามีข้อมูลที่โคตรจะเวอร์หรือว่าผิดพลาดประการใด ก็ต้องกราบขออภัยและก็ sorry ไว้ด้วยนะครับผม เพราะว่านี่คือ wannabeReview นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูในเกมกันดีกว่าครับว่า Henrik Larsson World Legend เนี่ย มันจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูกันเลย ขอขอบคุณ sportidol.com และ Wikipedia Respect มาดูทางด้านข้อมูลนักเตะกันบ้างนะครับ ขอบคุณเว็บไซต์ fifaaddict.com นะครับผม ลาสันนะครับดูจากรูปร่างแล้วนะเป็นนักเตะที่ค่อนข้างที่จะเพรียวบางนะครับผอมนะครับสูง 178 หนัก 76 เท่านั้นเองครับ แล้วก็มี overall stat ST กับ CF อยู่ที่ 108 นะครับ อันนี้คือเลเวล 20 แล้วก็บวกโบนัส Best Player ไปแล้วนะครับผม มาดูที่เด่นๆกันบ้างดีกว่านะ เอาแบบเด่นๆเลยนะ 110 ขึ้นไปก็จะมีสปีดต้น มีจบสกอร์ มียืนตำแหน่ง แล้วก็ปฏิกิริยาซึ่งอยู่ในขั้นที่สูงนะ มีความคล่องตัวถึง 111 เลยว่ะ เย็ดเค โอ้โห เยี่ยมเลยฮะ แล้วก็ลองมาก็จะเป็น ความเร็วนะ ความเร็ว 109 นะ เกือบ 110 แล้วนะครับ มีเลี้ยงบอล มีควบคุมบอลนะฮะ แข็งแกร่งก็ถือว่าไม่ได้ขี้เหร่อะไรนะ 104 ก็ถือว่ายืนได้อยู่เหมือนกันว่ะ แต่น้ำหนักน้อยไปหน่อย ไม่รู้ว่าจะปิวหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูในไฮไลท์กันอีกทีนะครับ จบสกอร์แน่นอนครับ 113 คมชิบหายนะ ระดับนี้ผมบอกเลยว่ามันน่าจะคมนะ พลังการยิง ถือว่าทำได้ดีครับ 106 นะ มีโหม่งบอลถึง 109 เลยเหรอ มันชักจะแบบน่าสนใจนะ น่าสนใจนะ เอ๊ยยังไงนะ อ่ะ ยิงไกล 104 นะ ยิงโค้งไปเท่าไหร่ครับ 96 มาฟรีคิก 103 จุดโทษ 103 ก็แบบดัดดาธรรมดานะ ธรรมดา ความคล่องตัวนี่ก็ถือว่าเด็ดเลยนะ 111 เลย มีการกระโดดถึง 107 เย็ดเข้ความอึด 104 โอเค อันนี้พอได้ อันนี้พอรับได้ มีสมดุลถึง 107 เลยเหรอ โอ้โห เยี่ยมเลยนะ จะว่าไปก็เยอะเหมือนกันนะ อ่านเกม 108 นะ ศักยภาพ 87 นะ ฟอร์มดี ถือว่า พลังฟงพลังแฝงใช้เต็มที่นะ ศักยภาพเยอะขนาดนี้น่าจะออกบ่อยนะครับ อ่ะ มาดูถึงเรื่อง work rate ขึ้น 3 ลง 1 โอ้โห ถือว่าตอบโจทย์นะ เรียกได้ว่าเป็น the best แห่งกองหน้าอีกตัวหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวมาดูสไตล์กันบ้างครับผม สไตล์นะ ส่วนสไตล์นี้ก็จะมีเป็นกองหน้าที่สมบูรณ์แบบเลยนะครับ มีความเฉียบขาดในการจบสกอร์ มี tanker ด้วยนี่ ขาดไม่ได้เลยนะครับ ความโกงของตำนานต้องมี tanker นะ ร่างกายแข็งแรงแข็งแกร่งมี acrobatic ครับ เล่นลูกผาดโผนได้เย็ดเคมี free kick master โอเค long shot master ยิงไกลได้นะครับผม dribble master นี่ก็น่าจะเป็นการเลี้ยงบอลคุมบอลได้ดี หันซ้ายหันขวาพลิกตัวนะครับ Sky Controller เล่นลูกกลางอากาศได้ แล้วก็มี Wing Player วิ่งได้อย่างโคตรเร็วนะฮะ สามารถที่จะวิ่งหลุดได้ ไปดูที่นิสัย Finish Shot โอ้ อันนี้โอเคแล้วของชอบนะครับ ตำนานกองหน้าเนี่ยต้องมี Finish Shot นะคุณฟัง ถ้ามี Finish Shot ก็จะยิงปั่นยิงอะไรได้ดีนะ แล้วก็มี flair นะครับ ก็ครองบอลบ่อยก็จะมี action สวยๆ หรือว่าท่าแปลกๆนะครับโผล่มานะครับ ก็ อ่ะเดี๋ยวไปดูไฮไลท์กันดีกว่าก็ดูเพื่อความบันเทิงนะครับเพราะว่าที่นี่คือ Wannabe FIFA Channel แห่งความเป็น Wannabe ผมไม่รู้หรอกว่าตัวไหนมันจะดีไม่ดีในสายตาคนอื่นนะก็ผมฝีมือไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่แต่ว่าจะบอกความรู้สึกนะของคนที่เล่นไม่เก่งเนี่ยแล้วมาจับตำนานแล้วมันจะรู้สึกยังไงผมจะพูดออกไปจากความรู้สึกของตัวผมเองนะครับโอเคดูเพื่อความบันเทิงละกันก็เดี๋ยวไปดูกันเลยครับก็มาดูไฮไลท์นะครับของกองหน้าสายเพรียวบางกันบ้างครับ Henrik Larsson ปี World Legend ก็เป็นอีกหนึ่งนักเตะที่มีความเด่นหลายๆด้านนะรู้สึกว่าจะเด่นจริงๆโดยเฉพาะการวิ่งหาช่องนะครับความเร็วความคล่องตัวและก็ความยิงคมจบสกอร์นะครับเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะด้วยมี finish shot นะหลายๆช็อตก็จะยิงได้ดีนะครับหวังผลได้ประมาณ 90% เลยทีเดียวแต่ก็จะมีบางจังหวะที่ผมเล่นแบบแป๊กๆบ้างนะครับเพราะว่า บางทีก็ตื่นๆนะไม่รู้จะยิงมุมไหนอะไรยังไงนะครับก็แต่รวมๆก็มีเสน่ห์นะมีเสน่ห์มีความคล่องตัวนะครับสามารถที่จะเล่นท่าได้แบบพลิ้วอ่ะถ้าคนเล่นพลิ้วก็จะเล่นพลิ้วนะอันนี้ผมแบบว่าฝีมือค่อนข้างที่จะรากหญ้านิดนึงนะครับเป็นอีกตัวหนึ่งที่วิ่งหาช่องดีนะอย่างที่บอกมันจะ ทำให้ทีมเล่นง่ายขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นแผนหน้าเป้า2คนนะครับเป็น LS แล้วก็ RS นะครับยืนคู่กันก็สามารถที่จะชิ่งกันได้แล้วก็หลุดง่ายมากเพราะเขาเนี่ยมีการยืนตำแหน่งที่ดีมากนะครับมันดียังไงลุงจอนมันขึ้น3ลง1อีกอย่างอารมณ์คล้ายๆถ้าใครเคยเล่นตอเรสนะ08แดงหรือว่าเวอร์เบสนะครับอารมณ์แบบวิ่งหาช่องแบบนั้นอะแต่ว่าค่อนข้างที่จะ perfect มากกว่านะสำหรับผมแล้วรู้สึก patch นี้เนี่ยเฮ้ยมันได้ว่ะโยนโยนเนี่ยมันไปว่ะมันหลุดว่ะอะไรเงี้ยนะความคล่องตัวก็สูงเหมือนกันนะครับก็ค่อนข้างที่จะ perfect นะยิ่งมายืนคู่กับ อีบา EC นะครับเป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมคิดว่าแม่งมันคงจะไม่เท่าไหร่หรอกมั้งนะก็เพิ่งได้จับนะครับก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเล่นได้ว่ะมันแบบ มันไม่ได้ช้าเกินไปนะอีบา EC นะครับเพราะว่ามันมีการยืนตำแหน่งที่ค่อนข้างที่จะออกตัวเร็วนะหาช่องอะไรเงี้ยแบบค่อนข้างที่จะฉลาดนะ อีบานะฮะเล่นคู่กันในสองคนนี้มันสวีเดนเหมือนกันใช่ไหมมันค่อนข้างที่จะไปด้วยกันได้ดีนะสำหรับผมนะ ก็ชิ่งไปชิ่งมาได้อยู่นะครับเป็นตัวที่วิ่งวิ่งนะอารมณ์อินซากี้หรือเปล่าวะวิ่งวิ่งนะครับก็หาช่องตลอดเลยนะครับเราจะสามารถที่จะส่งให้เขาได้ตลอดนะครับอย่างลูกนี้ก็ <laughs> โคตรฟลุกครับผม <laughs> ย้อนก็ไปดูได้นะเมื่อกี้ไม่โคตรงงนะครับอยู่ดีๆไม่ได้โหม่งเฉยนะจะมีหลายๆช็อตนะให้สังเกตนะครับว่า มันยืนถูกที่ถูกเวลานะครับ เนี่ยเวลาชิ่งก็ฝากบอลแล้วก็ใช้ความเร็วนะที่มีอยู่ได้ดีนี่ก็ยิงทิ้งไป นะฮะ ก็จากที่เล่นมานะถ้าเทียบกับ 06wc นะครับผมคิดว่า World Legend ยังไงก็ดูดีกว่านะครับค่อนข้างที่จะดูดีกว่าเยอะถ้าเป็น 06wc บวก6ลาลุงจร อันนี้ผมยังไม่ลองว่ะผมแค่ลองบวก5มันก็คงไม่เท่าไหร่2แต้มเองนะพลังค่าพลังมันแค่แบบต่างกันแค่2แต่ผมคิดว่า World Legend ดีกว่าเพราะว่ามันมีดาวถึง5ดาวนะครับได้เปรียบด้านนี้เลย ถามว่ามันมีประโยชน์ด้วยเหรอดาวมีครับผม สำหรับผมคิดว่ามีนะหลายๆจังหวะก็ได้ใช้เบอร์บาท็อป turn บ้างอะไรอย่างงี้ครับมันค่อนข้างที่จะหลายๆท่านะที่มีประโยชน์แต่ผมทำเป็นท่าเดียวนะครับ <laughs> ทำเป็นอยู่ไม่กี่ท่านะ เป็นเล่นไม่ค่อยเก่งนะครับก็ ดูจังหวะนี้ครับผมนี่ฮะเบอร์บาท็อป turn หนึ่งทีดูจังหวะกระชากนี่ก็แรงใช้ได้นะแล้ว ก็ทำใจดีนะก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่มีความ พลิกบอลดี <laughs> มีความพลิกบอลดี <laughs> นะครับแล้วก็ไปกับบอลได้ดีนะครับการเลี้ยงบอลการอะไรอย่างงี้นะคุมบอลก็สามารถที่จะ control ได้ก็จับไม่กี่จังหวะก็ยิงได้เลยแล้วมาดูจังหวะนี้กันนะก็กำลังเข้าตีนเลยก็ซัดเลยครับ <laughs> แต่ขึ้นว่าฟิลิปลามยิงเข้าประตูตัวเอง นี่ผมงงอยู่เหมือนกันตอนเล่นนะเอ้าอะไรวะพอมาดูภาพช้าครับแหมถึงกับ <laughs> นี่มันสไลด์เข้าประตูตัวเอง <laughs> ทำไปได้ คราวนี้มาดูอีกจังหวะหนึ่งครับของแกเรตเบลพูดถึงแกเรตเบลกันบ้างนะเพิ่งเคยได้จับ ก็รู้สึกว่าพลิ้วดีนะครับถ้าใครเล่นพลิ้วก็น่าจะพลิ้วกว่านี้นะผมก็เล่นไม่ค่อยเก่งนะครับแต่รู้สึกว่าเฮ้ยได้จับแล้วมีพลังนะ <laughs> นี่ลาสันก็ส้มหล่นไปมงเข้าไปเฉยถูกที่ถูกเวลาอย่างบ่อยๆนะลูกนี้ก็หลุดมาแล้วก็ชิป แปลกไปหน่อยฮะ นี่ออกเลยนะครับ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เล่นง่ายนะลาสันคนในทีมได้บอลก็ สามารถที่จะส่งให้เขาได้เลยนะครับเป็นตัวที่วิ่งดีหาช่องดีพูดบ่อยมากแล้วหาช่องดีเนี่ยนะ แต่มันประทับใจจริงๆ <laughs> สำหรับผมประทับใจตัวนี้อยากเปิดได้นะครับ ไม่มีตังค์ซื้อนะแพง นะอยากเปิดได้ตอนนี้ก็มีบวก5อยู่ในทีม ก็3ดาวนะ <laughs> ไม่ค่อยที่จะแบบ หวือหวาเท่าไหร่แต่ก็ยิงคมอยู่เหมือนกันครับสำหรับ 06wc นี่จังหวะนี้ก็ นะ ไม่ล้มง่ายนะล้มค่อนข้างที่จะล้มยากอยู่เหมือนกัน อ่ะมาดูหลายๆจังหวะตัดมาค่อนข้างที่จะไม่เยอะนะ แต่ก็ดูๆให้มันจบไปก่อน <laughs> นี่ฮะฉุดกระชากลาก ค่อนข้างที่จะ speed ไปกับบอลได้ดีนะการเลี้ยงบอลเนี่ย นะครับ ก็เดี๋ยวจะมีจังหวะไปกับบอลอยู่นะ ก็ นี่อีบา <laughs> ถูกที่ถูกเวลา มาดูจังหวะนี้โรนัลโดซัดครับผมแหม่ลาสันก็นี่ซ้ำไปถูกที่ถูกเวลาตลอดนะคนนี้แหม่ต้องบอกเลยว่า จบสกอร์นี่ ค่อนข้างที่จะชัวร์นะครับ ปฏิกิริยาดี ลูกซ้ำขอให้บอกนี่ลูกนี้ก็งงงๆเฮ้ยกูได้บอลเหรอวะเฮ้ยหาช่องแป๊บเฮ้ยนี่นะครับเข้าเฉยนะขนาดยิงล้ม ยิงแล้วตัวเองล้มยังเข้านะครับเสียหลัก มานี่ก็งงๆจังหวะนี้อ้าวได้บอลอีกแล้วนี่พักอกทำได้ดีเหมือนกัน นี่ยังไงนี่ไปหนึ่งทียังไงปั่นโอ้โหจบครับเรียบร้อย ค่อนข้างที่จะเล่นง่ายเป็นกองหน้าที่เล่นง่ายนะตัวนี้ ผอมๆบางๆนะวิ่งดีๆโอ้โหกลับมาในจังหวะนี้ของสลาตันกันบ้างครับผมนี่หลุดมาโอ้โหยังสวยโคตรโหดกระโดดยิงไปหนึ่งทียังไงชนคานไอ้บ้าเอ้ย มาครับมาดูของจังหวะลาสันฮะนี่ครับผมออกตัวยังไงโอ้โห speed โคตรมาโคตรมาโอ้ไม่ทันครับนี่นะไขว้ไปหนึ่งทีแล้วก็เป็นจุดโทษนะอันนี้นะอันนี้ผมทำบ่อยนะครับค่อนข้างที่จะได้จุดโทษดีนะสูตรนี้แล้วก็ยิง <laughs> ยิงแป๊กอีกไอสัตว์ <laughs> ค่อนข้างแย่นะครับ ลาสันหลุดมาอีกจังหวะหนึ่งปั่น finish shot ไปเรียบร้อยฮะลูกแบบนี้เป็นลูกที่หากินง่ายนะ ถ้าแบบโกออกมาเนี่ยเรากด finish shot นี่ก็ค่อนข้างที่จะ มีโอกาสเข้าสูงนะมาดูลูกโหม่งกันบ้างครับลูกโหม่งไม่มีมีจักรยานอากาศครับผม <laughs> โอ้ลูกนี้ก็สวยนะได้แบบงงๆนะครับน่าจะเป็นผลจาก skill acrobatic นะ ลูกผาดโผนนะครับนี่ครับ นี่ชงอย่างดีสลาตันขอบใจมากเพื่อนนะสวยไปหนึ่งลูกมาจังหวะนี้ดูความคล่องตัวครับนี่มานี่ยังไงเอานี่เอาได้อยู่ ได้อยู่ยังไงต่ออ่ะตัดเอาตัดแล้ว <laughs> ตัดแล้วตัดมาจังหวะนี้ครับวีเดาแล้วก็ปั่นครับ พยายามที่จะปั่นนะแต่ก็ติดนะครับโอ้โหลูกนี้ก็ล้มไป ดูอีกหลายหลายไฮไลท์ครับก็น่าจะใกล้หมดแล้วนะ นี่สลาตันครับผมได้บอลยังไงครับมาอย่างนี้สไลด์หลังหักแล้วก็โอ้หันกลับมายิงเฉยนี่ผมก็ได้แบบงงๆนะมาในจังหวะนี้กันบ้างครับผมนี่ ก็ยังได้สลาตันว่าไงส่งไป วันเล่โอ้โหแป๊กได้ไงวะ ปกตินี่ต้องเข้าแล้วนะ <laughs> ก็ดูรวมๆก็เป็นนักเตะที่ทรงเสน่ห์อยู่เหมือนกันนะครับสำหรับลาสัน ก็เดี๋ยวมาสรุปกันดีกว่านะครับสำหรับลาสันปี World Legend นะ เอาแค่แบบว่าฟังกันง่ายๆสบายๆแล้วกันนะครับเป็นตำนานที่ผมคิดว่าตำนานตัวนี้เนี่ย มันแบบว่าไม่ได้เป็นตำนานที่กากนะครับเป็นตำนานที่ใช้ได้เป็นตำนานที่เป็นตำนานที่มีความเป็นตำนานว่างั้นเถอะมีความโกงมีความโกงอะไรอย่างนี้นะครับยิ่งแบบเวลากระชากได้บอลอะไรอย่างนี้มันก็สามารถที่จะไปกับบอลแล้วก็มีความแข็งแกร่งอยู่นิดนึงนะครับมีความแข็งแกร่งพอให้แบบเอาตัวรอดได้บ้างมีความคล่องตัวสูงนะหาช่องดีสร้างโอกาสได้ดีนะไหลลื่นไปกับ เกมได้นะครับก็เป็นตัวที่ทำเกมได้ดีมากๆเอาง่ายๆผมก็ประทับใจนะเพราะว่าผมก็ฝีมือแบบไม่เอาไหนใช่ไหมล่ะแต่พอได้มาจับมันก็รู้สึกว่าเล่นง่ายขึ้นมันไม่ได้เก่งขึ้นนะแต่มันรู้สึกเล่นง่ายขึ้นมันยิงประตูได้เยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับรู้สึกว่าเฮ้ยมันดีว่ะแท็กติกแผนก็อันเดิมกับของเชฟเชนโก้นะครับคลิปที่wannabeReview คลิปที่แล้วนะ เป็นกองหน้าอีกตัวหนึ่งรู้สึกเล่นง่ายกว่าเชฟเชนโก้นะครับส่วนราคานะครับเอ้ยเดี๋ยวพูดถึงฟรีคิกก่อนฟรีคิกนี่ไม่ค่อยได้ถ่ายมาอันนี้ถ่ายตอนซ้อมนะครับ ก็มันไม่ค่อยได้ฟรีคิกพอได้ฟรีคิกดูแล้วตอนที่มันได้ฟรีคิกผมก็ไม่ได้ถ่ายไว้นะครับเพราะว่าฮาร์ดดิสก์มันน้อยนะก็ไม่คิดว่ามันจะได้ฟรีคิกก็เลยช่างแม่งก็ฟรีคิกไปให้มันพอรู้ๆก็รู้สึกว่าฟรีคิกเนี่ยยิงได้แต่ว่าไม่เด่นนะครับยิงได้แต่ว่าไม่เด่นแต่ผมคิดว่าตำนานเนี่ยมันเพียงพอแล้วสำหรับ กองหน้านะ มันเก่งอ่ะมันเก่งใครมีตังค์หรือเปิดได้ก็ลองเล่นดูนะฮะลองดูนะครับก็ไม่ต้องมาเชื่อผมหรอกเพราะว่าที่นี่คือ wannabeFIFA นะดูเพื่อความบันเทิงและกันคุณผู้ฟังอ่ะมาดูราคาดีกว่านะครับว่ามันน่าจับจองหรือเปล่าโอ้โหราคาตอนนี้อยู่ 1,200 1,300 นะโอเคมันถือว่าไม่ได้มากมายนะครับกองหน้าระดับนี้ราคาแค่นี้ก็น่าจะเพียงพอนะ อารมณ์แบบว่าโอเว่นป่าวะ ราคาพอๆกับโอเว่นเลยนะครับ โอเคสำหรับผมราคาแค่นี้นะถ้าผมมีตังค์ ไม่ซื้อนะครับ <laughs> ทำไมเหรอเสียดายนะครับผมโอ้โหแพงอยู่เหมือนกันนะแพงแต่มันก็ถูกในระดับตำนานมันก็ถูกถือว่าถูกนะแต่ว่า พันเนี่ยสำหรับเราเนี่ยสำหรับเราเองผู้เล่นรากหญ้าเนี่ยมันแพงนะครับถ้าไม่เปิดได้ก็คงจะไม่ได้ใช้นะชาตินี้ <laughs> ครับก็น่าใช้นะสำหรับผมคิดว่ามันน่าใช้นะครับ มีไว้ก็ดีนะใครมีนักเตะในตำนานในทีมก็ดูเท่นะดูมีราศีนะครับมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะครับต้องขอบคุณนะฮะคุณปอนนะครับ Theerathat ที่ให้ ID มาจับมาเล่นกันนะมีโอกาสได้จับตำนานก็เพราะว่าทำ channel นี่แหละต้องขอบคุณจริงๆนะครับก็สำหรับการรีวิวครั้งนี้อาจจะไม่ได้ช่วยอะไรมากมายนะครับดูเพื่อความบันเทิงแล้วกันสำหรับผมมิสเตอร์จอนเดี๋ยววันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ ก็ใช้วิจารณญาณแต่ละท่านแต่ละคนเลือกซื้อแล้วกันนักเตะการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับก็ลองไปดูchannel ที่แบบว่าน่าเชื่อถือได้ก่อนแล้วกันเพราะที่นี่คือ wannabeReview นะครับผมสำหรับผมวิทยจรวันนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นการรีวิวนักเตะอะไรนั้นก็ต้องติดตามกด subscribe ไว้แล้วกันนะฮะและถ้าหากว่าคลิปนี้มันค่อนข้างที่จะดูแบบว่า ชอบใจกดไลค์นิดนึงเป็นกำลังใจกันนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีบาย